สวัสดีครับ วันนี้ก็พิเศษหน่อยรอบนี้ ผมก็จะมีเลข รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ ก็คือสูตรที่ได้คำนวณมา คือ นี่แหละครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูกันนะครับว่า หลักหรือแนวทางของเขา มาในทิศทางไหน ก็คืออันนี้คือผมคำนวณออกมาได้ประมาณว่า มีสามตัวให้เลือก มีสามตัวให้เลือก เพื่อนๆเข้าใจนะครับที่ผมทำเอาไว้ คงจะเห็นอยู่ว่า จะมีเลขอะไรบ้างในงวดต่อไปเลขต่องวดต่อไปก็น่าจะมีเลขศูนย์กับหนึ่งนะครับ อันนี้คือคือสูตรแรกอ่าด้านข้าง ด้านข้างนี้ก็เป็นสูตรที่สองเห็นไหมครับมันเริ่มที่จะเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสิบ สี่กับแปด เห็นไหมครับได้สองมีสอง หก แปดกับหกมีได้สี่ นะฮะมีสี่ หนึ่งกับสองได้สาม ห้ากับสองได้เจ็ด ห้ากับสามได้แปด ศูนย์กับสองได้สอง คาดว่างวดต่อไปรางวัลเลขท้าย เขามีศูนย์เหมือนกัน เขามีศูนย์เหมือนกัน ก็ลองดูนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ที่มันมีเลขศูนย์ อยู่ตำแหน่งนะครับอยู่ตำแหน่งท้ายอ่ะลองดูครับขอบคุณมากครับผม